สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 น.
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองต้องการที่จะหยุดพวกเธอ แต่พวกเขาก็ไม่มีพลัง นางฟ้าเหล่านี้เกือบทั้งหมดเป็นระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ หรือระดับราชาวิญญาณ ยกเว้นถังซานสมาชิกคนอื่นๆของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทอง ก็ยังไม่เก่งในเรื่องของการต่อสู้ และการที่จะป้องกันไม่ให้พวกเธอเข้าถึงถังซานนั้น เป็นเรื่องยากมาก พวกเขาทำได้แค่มองดูเฉยๆเท่านั้น เพื่อที่จะเบียดตัวเข้าไปอยู่ในตำแหน่งด้านหน้า เหล่านางฟ้าเหล่านี้จึงใช้พลังแห่งสายเลือดต่อสู้กันเองทันใดนั้น พลังแห่งสายเลือดที่อยู่ด้านหน้าโรงแรมพยัคฆ์ขาวก็ปะทุขึ้น เอาละทุกๆคน อย่าเพิ่งเบียดเสียดกัน ถังซานมองดูนางฟ้าเหล่านี้ตรงหน้าเขาอย่างหมดหนทาง ไม่ว่าเขาจะฉลาดแค่ไหน เขาก็ไม่เคยจินตนาการมาก่อนว่าเหตุการณ์จะเป็นแบบนี้ เขาไม่เคยประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน แม้แต่ชีวิตก่อนหน้านี้ของเขา มีผู้หญิงเกือบ 30 คนอยู่ตรงหน้าเขา และเกือบทั้งหมดเป็นผู้หญิงที่อยู่ในระดับที่ 11 ที่กำลังเป็นเสาหลักของเผ่าพันธุ์ต่างๆ หลายคนเคยเข้าร่วมการต่อสู้ในการชิงระดับจักรพรรดิ ในส่วนของการแข่งขันแบบพบกันหมดที่ผ่านมา ยกเว้นเหมยกงเจอและหลานโม่เฉียน หากคนเหล่านี้ร่วมมือกันจัดการกับเขาเว้นแต่ถังซานจะเปิดเผยความสามารถทางสายเลือดทั้งหมดของเขาเท่านั้น เขาจะไม่สามารถจัดการกับพวกเธอได้อย่างแน่นอน ใครคือคนที่เจ้าชอบ เสียงที่คุ้นเคยซึ่งมีรสชาติแปลกๆปรากฏขึ้น เมื่อถังซานหันศีรษะไปมอง คนคนนั้นก็คือเฉินเชียว คนที่มาหาเขาเมื่อวานนี้ พร้อมกับจดหมายของจักรพรรดิตี้เหยิน ในขณะนี้เธอก็กำลังมองดูถังซาน จากกลุ่มของผู้หญิง 30 คนเหล่านั้น ด้วยท่าทางที่ดูดีบนใบหน้า เมื่อได้ยินคำถามของเฉินเชียว เหล่านางฟ้าเหล่านั้นก็มุ่งความสนใจไปที่ถังซานและสีหน้าของพวกเธอก็จริงจังขึ้นมาทันที บรรยากาศที่เย็นเยือกนี้ให้ความรู้สึกกดดันจริงๆ ถังซานพูดอย่างหมดหนทางว่าเอาล่ะทุกคน ข้ากำลังจะเข้าร่วมในรอบชิงชนะเลิศของศึกชิงจักรพรรดิ ไม่มีที่ว่างให้ล่าช้า โปรดหลีกทางให้ข้าก่อน หลังจากการแข่งขันวันนี้ ข้าจะเลือกคู่ครองอย่างแน่นอน เผ่าพันธุ์ของข้าสนับสนุนการมีคู่สมรสหลายคน เมื่อมีตัวเลือกหลายทางข้าก็ทำได้ ราชาปีศาจหญิงจากเผ่าพันธุ์สิงโตทอง พูดเสียงดังขึ้นอย่างกระทันหัน เสียงคำรามของสิงโตตัวนี้ทำให้ถังซานตกใจอย่างมาก สิงโตตัวนี้มีความสูงกว่า2 เมตรครึ่งไหล่กว้าง หลังกว้างและดวงตาสิงโตของมันก็ยิ่งสดใสขึ้น จริงๆแล้วสิงโตก็เป็นสัตว์ที่มีภรรยาหลายคนเหมือนกัน ตอนนั้นเองที่เขาสังเกตเห็นว่ามีผู้หญิงหลายคนรวมถึงเผ่าพันธุ์แมมมอธสีทองด้วย นี่พวกเธอพูดจริงๆงั้นเหรอ เธอคิดว่าตัวเขาเองจะเลือกพวกเธออย่างนั้นเหรอ เผ่าพันธุ์ของข้าก็สามารถมีคู่สมรสได้หลายคนเหมือนกัน ผู้หญิงหลายคนตะโกนพร้อมกัน ถังซานยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าเอาล่ะทุกคน ข้าไม่ใช่คนหลายใจ ข้ามีเพียงคู่ครองเดียวเท่านั้น และข้าเองก็เป็นผู้สนับสนุนความซื่อสัตย์ของคู่ครอง เอาละโปรดหลีกทางให้ข้าไปแข่งขันก่อน นี่เจ้าชอบข้าไหม จู่ๆราชาปีศาจหญิง จากเผ่าพันธุ์ยูนิคอร์นสีทองก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า ถังซานตบหน้าผากของเขาและพูดว่าทุกคน นี่มันจะทำให้ข้าเดินทางสายจริงๆ เอาละปล่อยให้ข้าไปเถอะ ในเวลานี้ผู้พิทักษ์ส่วนตัวของราชสำนักก็ได้มาล้อมรอบพวกเขาเช่นกัน แต่ผู้พิทักษ์ส่วนตัวเหล่านี้ไม่กล้าที่จะทำอะไรมากนัก แม้ว่าผู้พิทักษ์ของราชสำนักจะมีฐานะสูงส่ง แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จำนวนมาก พวกเขาจะทำอะไรได้บ้าง สามีหนึ่งคนและภรรยาหนึ่งคนงั้นเหรอ ดีมาก เผ่าพันธุ์ของเราอยากจะรู้จักคนที่ไม่หวั่นไหวในความรักอีกด้วย เสียงอันไพเราะดังขึ้น ถังซานมองดูเธออย่างไม่รู้ตัว และทันใดนั้นก็รู้สึกถึงแสงสว่าง มันคือหญิงสาวที่ดูเหมือนผู้หญิงมนุษย์ทุกประการ ดูเหมือนผู้หญิงมนุษย์อายุ 17 หรือ 18 ปี ชุดยาวสีขาวขับเน้นใบหน้าอันน่าทึ่งซึ่งงดงามและสง่างาม และดวงตากลมโตที่เคลื่อนไหวไปมาดูเหมือนจะสั่นไหว ด้วยรัศมีสีสันสดใส เธอเป็นนางฟ้าหญิงที่งดงามที่สุดในบรรดานางฟ้าที่มีโย แม้แต่ในโลกมนุษย์ก็ยังเป็นความงามที่หายาก เรื่องนี้มีความประทับใจในใจของถังซาน เนื่องจากการแข่งขันที่ผ่านมาเธอได้พบกับเขา นี่คือเฉียเว่ย ราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าพันธุ์หลิวรี่ ดวงตาอันสวยงามของเฉียเว่ยก็จับจ้องไปที่ถังซานเช่นกันเมื่อวานนี้ เมื่อจักรพรรดิหลิวรี่ขอให้เธอมาพบถังซานในใจของเธอไม่เต็มใจมากนัก เผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณพวกนี้เป็นพวกนิยมความสมบูรณ์แบบและมีข้อกำหนดสูงสำหรับรูปลักษณ์ภายนอก ผิวสีน้ำเงินของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีน้ำเงินสีทองไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ความงามของพวกเธออีกต่อไป แต่ทว่าเมื่อวันนี้เมื่อได้เห็นผู้นำเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีน้ำเงินสีทองผู้นี้ เสมือนจักรพรรดิคนใหม่จินเหมียวหลินได้เกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในใจของเธอบางทีอาจเป็นเพราะมีคนสนใจเขามากจริงๆและเขาเหมือนขนมหวานเมื่อเห็นว่ามีนางฟ้าสาวจำนวนมากเข้ามาพยายามเข้าใกล้จินเหมียวหลินจากนั้นก็คิดถึงความสามารถต่างๆที่จินเหมียวหลินแสดงในศึกชิงจักรพรรดิและบทบาทของพลังชีวิตอันมากมายของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองดูเหมือนว่าเธอจะยอมรับผู้ชายที่มีผิวสีน้ำเงินนี้ได้ไม่ยากนัก ถังซานยิ้มและพยักหน้าเฉียวเว่ยก็แสดงความเคารพตอบกลับเช่นกัน ขณะที่เหล่านางฟ้ากำลังผ่อนคลายเพราะคำพูดของพวกเธอแสงสีน้ำเงินสีทองก็ฉายแวบไปที่ร่างของถังซานทันใดนั้น พลังชีวิตอันแข็งแกร่งก็แผ่กระจายออกมาจากตัวเขา ครอบคลุมนางฟ้าสาวทั้งหมดที่อยู่ในนั้น นางฟ้าสาวทุกคนต่างรู้สึกถึงความอบอุ่นบนร่างกายของตนเอง และความรู้สึกสบายที่ไม่อาจบรรยายได้ก็แผ่กระจายไปทั่วร่างกายทันทีนั่นคือพลังชีวิตระดับสูงที่ถูกส่งมาแม้ว่าจะมีคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์บางอย่างก็ตามการได้ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆแบบนี้ทำให้พวกเธอรู้สึกชาไปหมด ถังซานใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาสั้นๆนี้เพื่อหลบออกจากสนามนี้อย่างรวดเร็วและบินเข้าไปในรถม้าของเขา เอาละเร็วเข้าไปกันเถอะถังซานตะโกนด้วยเสียงต่ำ ด้วยของขวัญแห่งชีวิตที่ทำให้เหล่านางฟ้ารู้สึกถึงประโยชน์ของพลังชีวิตเขาจึงหลบหนีจากการล้อมรอบและมุ่งหน้าสู่สถานที่แข่งขันและเมื่อถังซานขึ้นรถม้าแล้วมุ่งหน้าออกจากโรงแรมพยัคฆ์ขาวเหมยกงจือก็ออกมาได้เห็นภาพนั้นเมื่อสักครู่ ในเวลานี้นางฟ้าสาวก็ตอบโต้เช่นกันแต่พวกเธอไม่ได้ไล่ตามท้ายสุดแล้วพวกเธอก็มีฐานะที่สูงส่งของพวกเธอเองเช่นกันและพวกเธอก็ไม่สามารถที่จะเสียหน้ามากไปกว่านี้หากพวกเธอกระตือรือร้นมากเกินไปและถังซานต้องการที่จะเข้าร่วมการแข่งขันจริงๆดังนั้นพวกเธอจึงหยุดเขาไม่ได้ สบายตัวจังเลยนี่คือพลังชีวิตระดับสูงงั้นเหรอไม่น่าแปลกใจเลยที่แม้แต่มังกรดุร้ายยังยอมแพ้ได้ ถ้าข้าสามารถอาบพลังชีวิตแบบนี้ได้ทุกวันในอนาคต ข้าหวังว่าจะได้เป็นจักรพรรดิอย่างแน่นอนราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่สิงโตทองกล่าวด้วยความชื่นชมในขณะนี้ดวงตาของเฉียวเว่ยก็เต็มไปด้วยความเจิดจ้าเช่นกัน ในฐานะเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณซึ่งต้องการพลังชีวิตให้มากความรู้สึกของเธอก็ยิ่งลึกซึ้งยิ่งขึ้นในขณะนี้มันมีแสงหลากสีสันที่แผ่ออกมาจากร่างกายทั้งหมด ภายใต้การปกคลุมและความชุ่มชื้นของพลังชีวิตระดับสูงนั้นเธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพลังสายเลือดของเธอเองกำลังแสดงสัญญาณของการชำระล้าง อาจารย์พูดถูกจินเหมียวรินนี่สุดยอดจริงๆโดยเฉพาะกับเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณอย่างพวกเราเขาคงจะประทับใจข้าบ้างใช่ไหมเมื่อเทียบกับนางฟ้าสาวรอบๆแล้วเธอสวยกว่าพวกเธอเยอะและโดยทั่วไปเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณก็ไม่ค่อยอยากจะแต่งงานกับเผ่าพันธุ์ปีศาจเนื่องจากมีสายเลือดหลายประเภทจึงมีสิ่งกีดขวางระหว่างสายเลือดเหล่านั้น ภูตวิญญาณและปีศาจก็อ้างว่าเกิดและเติบโตมาโดยธรรมชาติและพวกเขาคือแก่นแท้ของสวรรค์และโลกในสายตาของพวกเขาเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณรู้สึกไม่สบายใจกับรัศมีของสายเลือดมากหากเขาเลือกคนจากเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณก็ไม่ควรมีคู่แข่งมากนักแม้ว่าเจียงสวนโจและเฉินเชียวจะแข็งแกร่งกว่าเธอแต่รูปร่างหน้าตาของพวกเธอกลับด้อยกว่าเธอมันไม่ควรดีกว่าหรือที่จะเลือกภรรยาที่สวยกว่ายิ่งไปกว่านั้นความแข็งแกร่งของเธอเองก็ไม่เลวเธอยังเป็นทายาทของจักรพรรดิหลิวเร่อีกด้วยในอนาคต หากเขามาอยู่ร่วมกันกับเธอจริงๆการสืบทอดบัลลังก์ของเขาจะต้องเป็นสิ่งที่แน่นอนภายใต้การรวมตัวของทั้งสองเผ่าพันธุ์ เขาจะสามารถนำเผ่าพันธุ์ของเราทั้งหมดไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้อย่างแน่นอน เธอคิดแบบนี้ในใจ ไปกันเถอะเราไปดูเกมกันเถอะนั่นเจ้าเมืองเหมยออกมาแล้ว ขณะนี้เรานางฟ้าสาวก็ได้เห็นเหมยกงจือเช่นกัน เหมยกงจือมองดูพวกเธอใบหน้าอันงดงามของเธอถูกคลุมด้วยผ้าคลุมแต่ดวงตาของเธอกลับแสดงความเย็นชาเล็กน้อยเธอเพียงพยักหน้าเล็กน้อยไปทางพวกเธอและพยักหน้าจู่ๆเฉินเฉียวก็พูดขึ้นว่าท่านเจ้าเมืองเหมยท่านต้องทำอย่างเต็มที่ท่านเป็นตัวแทนของเราสตรีของเราและท่านจะต้องชนะการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ จัดการคนเจ้าเล่ห์จินเหมียวหลินซะ ทันทีที่พูดเช่นนี้นางฟ้าทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ตกใจและพูดในใจว่าเจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่ต้องการอยากใกล้ชิดกับจินเหมียวหลินหรือไงแล้วทำไมเจ้าถึงพูดแบบนี้นี่เป็นเพราะโกรธหรือไง เหมยกงเจอมองไปที่เฉินเฉียวจากนั้นพยักหน้าและพูดว่าข้าจะทำให้ดีที่สุด นางฟ้าสาวมองเห็นชัดเจนว่าเมื่อเธอพูดคำสามคำนี้เธอจึงกำหมัดแน่น ที่เนินรัฐสภาวันนี้ผู้ชมมาเร็วกว่าเดิมและที่นั่งก็เต็มแล้วแต่บรรยากาศวันนี้ก็ผ่อนคลายที่สุดและยังคงมีเสียงหัวเราะทุกรูปแบบในวันสุดท้ายของศึกชิงจักรพรรดิผลการแข่งขันไม่สำคัญอีกต่อไปในสายตาของผู้ชม ใครจะเป็นอันดับหนึ่งและอันดับที่สองมันไม่สำคัญแล้วแม้ว่าจะมีเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแต่ทั้งสองเผ่าพันธุ์ก็ได้รับความนิยมอย่างมากและยังสามารถกลายเป็นราชาได้อีกด้วยภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ผู้ชมจำได้มานานแล้วว่าเกมในปัจจุบัน ไม่ใช่แค่การต่อสู้ชิงจักรพรรดิเท่านั้นแต่ยังเป็นการแข่งขันเพื่อหาคู่อีกด้วยเหมยกงเจอในฐานะเสมือนจักรพรรดิจะเป็นผู้ส่งเสริมการแข่งขันในวันนี้ ผู้เข้ารอบสุดท้ายทั้ง6คนมีสิทธิ์เลือกคู่ครองของตนเอง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าหนิงเฉินเหนียนและหลานโม่เฉียนเป็นสามีภรรยากัน ยกเว้นพวกเขาแล้วเหมยกงจือจินเหมียวหลินสู้อันยูและเจียงเฉินโจต่างก็มีสิทธิ์เลือกคู่ครองของตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามเสมือนจักรพรรดิอันดับสูงสุดจะเลือกคู่ครองของตน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากสำหรับราชสำนักทั้งหมด พวกเขาจะเลือกใครและสิ่งที่ผู้ชมกำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้คือ ผู้รักเหล่านี้จะรักกันอย่างไรในภายหลัง ผู้ที่ได้รับตำแหน่งสูงสุดจะมีสิทธิ์ก่อนและเมื่อได้รับเลือกแล้วจะไม่สามารถถูกปฏิเสธได้ นี่คือกฎของการแข่งขันในศึกชิงจักรพรรดิ ผู้เข้าแข่งขันชายและหญิงที่เข้าร่วมในครั้งนี้ล้วนเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ดีที่สุดในทวีปนางฟ้า พวกเขาได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ ผู้เข้าแข่งขันอันดับหนึ่งต้องเป็นจินเหมียวเหรินเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวความแข็งแกร่งและอนาคตที่ไร้ขีดจำกัด ผู้เข้าแข่งขันหญิงที่มาชมเกมในวันนี้ต่างก็แต่งตัวสวยงามมาเต็มที่ แม้ว่าพวกเธอจะรู้ดีว่าไม่มีความหวังที่จะถูกเลือก แต่พวกเธอก็ยังมีโอกาสได้รับการถูกเลือก ในที่สุดถังซานก็มาถึงสนามประลอง ก่อนจะเข้าสู่สนามประลอง เขาปล่อยให้ผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองโอบล้อมเขาเอาไว้ โดยปิดตัวเองให้มิดชิดด้านในสุด เพื่อไม่ให้เผชิญกับสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้อีก ทั้งสองข้างทางก่อนเข้าสนามประลองเกือบทั้งหมด ถูกครอบครองโดยนางฟ้าสาว แต่ความแข็งแกร่งของนางฟ้าสาวเหล่านี้ไม่เท่าเทียมกันและพวกเธอไม่กล้าที่จะฝ่าแนวป้องกันขององครักษ์ส่วนตัวของราชสำนัก พวกเขาทำได้เพียงเรียกชื่อของจินเหมียวหลินข้างนอกเท่านั้น จนกระทั่งเขาเข้าสู่ช่องของผู้เข้าแข่งขันถังซานจึงได้หายใจด้วยความโล่งอก มันยากเกินไป ทำไมการแข่งขันหาคู่ครั้งนี้ ถึงดูเหมือนว่าเขาเป็นคนจัดเองเลย เมื่อเขาเดินออกมาจากช่องแข่งขันและกำลังจะขึ้นไปยังพื้นที่รอ ก็มีร่างหนึ่งปรากฏอยู่ตรงหน้าเขา เมื่อเห็นเช่นนี้ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะตะลึงไปชั่วขณะ คนที่รอเขาอยู่ที่นี่ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเจียงเฉินโจ ผู้เข้าแข่งขันคนที่4ในศึกชิงจักรพรรดิผู้ที่ครอบครองร่างทองคำอมตะเจียงเฉินโจยืนอยู่ตรงนั้นโดยสวมชุดยาวสีเหลืองส้มและมีผมยาวสยายไปข้างหลัง เธอไม่ได้มีท่าทีเหมือนคนเก่งเมื่อก่อนที่ต่อสู้ในสนามรบ แต่เธอกลับรู้สึกเงียบขรึมเล็กน้อย จากบทเรียนก่อนหน้านี้ถังซานเข้าใจจุดประสงค์ของบุคคลนี้โดยธรรมชาติแล้ว เฉียวเว่ยจากเผ่าพันธุ์ดอกพระจันทร์แห่งความมืดสามารถปรากฏตัวแบบนั้นได้แล้วเจียงเฉินโจจากเผ่าพันธุ์ดอกไม้ทานตะวันจะไม่สามารถปรากฏตัวแบบเดียวกับเธอได้ยังไง มีอะไรหรือไม่ท่านรองเจ้าเมืองเจียงถังซานถามอย่างรู้เท่าทันเขารู้ว่าเจียงเฉินโจเป็นรองเจ้าเมืองดอกไม้ทานตะวัน เจียงเฉินโจลังเลใบหน้าสวยของเธอแดงเล็กน้อยและเธอก้มศีรษะลงไม่กล้าที่จะมองตรงไปที่ถังซานเลยรูปลักษณ์ที่เก่งกาจที่เคยอยู่ในสนามรบก่อนหน้านี้ตอนนี้อยู่ที่ไหน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ